พอพักกินข้าวกินอิ่มหนำสำราญแล้วก็เดินทางต่อใช่ไหม จากแถวแถวสีลงอะไรพวกเนี้ยก่อนจะถึงปากอ่าว ไอ้สมุทรปราการเนี่ยนะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันต้องผ่านพวกไอ้ตำลุอ่อนอ่าพวกตะกกตะเกียบตำลุบางปู ผ่านมาเรื่อยนะจนถึงปากอ่าวนะ แต่ตอนที่เดินทางทางทะเลมาเนี่ยท่านมาแบบว่าพายเรือตามๆกันมาอย่างนี้นะอ่าไม่ได้มาเป็นแบบเป็นหน้ากระดานนะแต่พอมาถึงปากอ่าวเนี่ย ที่สมุทรปราการเนี่ยน่าจะแถวแถวพระสมุทรเจดีย์อะไรพวกเนี้ยนะ ท่านจัดเรือทัพเรือใหม่นะท่าน หน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยนะ เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอ่ะ คือจะเข้าธนบุรีไงแถวธนบุรีนี่ กรุงธนตอนนั้นนะมีพม่าอยู่ด้วยนะท่านตีหมดนะคือมันจะเป็นก๊กเป็นเหล่าที่พม่าเหมือนกับวางกำลังไว้อ่ะพระเจ้าตากเดินหน้ากระดานเลยนะทัพท่านน่ะฮึกเหิมนะเจอพม่าโพกหัวตีหมด ท่านเก็บท่านเก็บพม่าแถวธนบุรีแถวตามชายฝั่งนะที่ว่ามาตั้ง แก๊งตั้งก๊กกันนะท่านเก็บหมดนะเสร็จแล้วท่านถึงไปที่โพสามต้นที่อยุธยานะตีกระเจิงหมดนะ กู้ชาติสำเร็จวันที่หกพฤศจิกายนพปีพศสองพันสามร้อยสิบนะเป็นวันที่กู้คือตีพม่ากระเจิงเลยอ่ะนะ เสร็จแล้วท่านพักที่นั่นใช่ไหม กองทัพเนี่ยท่านหยุดเรือที่นั่นนะท่านเรียกไอ้บุญบุญมีมาเลย คือไปดูแลคนที่แบบว่าบาดเจ็บอะไรอ่ะดูแลให้อย่างดีนะให้พักผ่อนแล้วก็สุมไฟอย่าให้อย่าอย่าให้ยุงกัดนะ เพราะยุงเยอะนะสมัยนั้นน่ะ แล้วก็เอ็งไปต้มเหล้าเอ็งให้พลทหารนี่ไปต้มเหล้าเลยนะต้มเหล้าเลี้ยงฉลองเลยแล้วก็เอากำลังพลไปปลดปลากระบอกที่แบบว่าเขาดักไข่ไว้ใช่ไหม ก่อนจะตีก่อนจะเข้ามานี่ท่านดักไข่แล้วใส่เรือไว้ไง เสบียงอ่ะ ก็คือสั่งให้ต้มส้มแก้มเหล้า แต่กำชับไอ้บุญมีว่าเอาแค่สุราพอนะนารีอ่ะไม่ต้องเลยนะนารีนี่ไม่เอาเพราะว่าเพิ่งตีสำเร็จไง มันยังไม่นิ่งเหตุการณ์ยังไม่นิ่งเอาแค่สุราพอ เนี่ย นี่คือการกู้ชาติของพระเจ้าตากนะ ท่านยิ่งใหญ่แล้วก็ คือไม่รู้ว่าลืมอะไรไปบ้างเปล่า อาจจะละเอียดไม่พอนะเอาแค่นี้นะ